อันนี้มีขึ้นได้ตี
ของบูเขียนว่าเป็นสีแดงนี่คือยังไงทำไมพี่ถึงไม่รู้เรื่องเองก้าวเข้ามาในสีแดงแล้วอะ
มึงยังไม่รับผิดชอบอะไรเลยเหรอทำไมวะมึงรอไม่ได้เหรอ
แต่เมื่อกี้ยูซี่ก็พูดไม่ถูกนะว่าเราไล่สีอะ
ไม่เขาพูดไม่ดีเลยจริง
ๆอะไรของมึงวะเนี่ย
พี่รู้ได้ไงว่าเป็นผม
แปะครับแปะ
ครับพี่เมฆ
ก็คือไม่มีใครเรียกเอิร์ธแล้วเนาะเดี๋ยวนี้
เฮ้ยแต่อันนี้ใครเป็นคนต้นเริ่มเรียกแปะอันนี้ถามตรงๆเลยนะ GAGEENANG
ไม่รู้ครับ
ไอ้เฮียโบนี่แหละกูว่าไม่พ้นไอ้โบหรอก โหลน้องเดี๋ยวคุยหน่อยนะจบเนี่ย น้องโบ
แปะ
เฮ้ยรุ่นใหญ่ครับไม่มีใครเคารพกูแล้วเนี่ยแก๊งกูเนี่ย
อันนี้ก็แต่งตัวไปปล้นเหรอครับคุณเอิร์ธ
ไม่ครับผมปลอมตัวอยู่
เปิดไมค์มาก็รู้หมดแล้วไอ้เหี้ย
อันนี้มีขึ้นได้ตี
อย่างเป็นอะไรอ่ะ
เหี้ย ฮัลโหลพี่ตาคุยไหม ตา พี่ตาคุยไหม
เขารู้เรื่องหรือยังเนี่ย
คุยอะไร
อ่ะไม่เป็นไรบูถ้าเกิดว่าบูมาแค่นี้ก็ไม่เป็นไรเท่านี้ก็ได้
มันน่าจะออกไปไหนกันครับพี่
ไอ้บูมาแค่นี้มองหมูเขาน้อยไว้น้อง
โอเคบู ที่ในชี้สภาของบูเขียนว่าเป็นสีแดงนี่คือยังไงทำไมพี่ถึงไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
ให้ IF คุยพี่น้องมันบอกอยากเป็นรุ่นใหญ่
ขอเบอร์ GAGEENANG ตอน5 ทุ่มครับพี่ แล้วก็ แล้วผมก็พยายามโทรหาพี่เมื่อ วันที่แล้ว2 วันที่แล้ว ใช่ใช่
ก็คือเอาอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวผมเล่าแทนพี่ผมก็ได้ครับ ก็คือที่แรกครับตอนประมาณทุ่มหรือ2 ทุ่มนะครับมีพี่ GAGEENANG ไปงัดร้านนะครับแล้วผมไปจอดขอคุยกับเขาอะครับ ผมบอกว่าพี่ครับผมจะมาขอติดต่อเรื่องสูตรได้ที่ใครครับเขาบอกว่าต้องรอพี่หมึกเลยครับหลัง ไอดอป GC 5 ทุ่มอะครับ แล้วก็เหมือนตอน5 ทุ่มแล้วพี่บูเขาโพสต์ถามครับเห็น GAGEENANG แล้วก็ไม่มีใครตอบครับพี่บูมาครับก็เลยไปคุยกับมังกรแดง แล้วก็ครั้งแรกมังกรแดงให้ใช้แล้วก็พอมาตอนเมื่อวานบังคับมังกรแดงโทรมาอีกว่า ไม่ให้ใช้แล้วครับผมก็เลยจะไปเปลี่ยนสีเป็นสีอื่นให้ครับพี่
โอเคก็ถือว่าเพื่อนผมก็พูดชัดอยู่บอกว่าให้รอผมถูกปะแล้วใน UZI มีใครได้คุยกับผมไหม
ไม่มีครับพี่
ไม่มีเนาะแล้ว สีที่อยู่ๆมันเปลี่ยนไปเป็นสีแดงเนี่ยก็คือมองข้ามพี่ไปแล้วถูกปะตรงนี้
ไม่ได้มองข้ามครับพี่
อ่ะคือผมไม่ได้มองข้ามพี่ครับแต่ตอนนั้นผมโดนไล่มาจริงๆครับผมจำเป็นต้องเปลี่ยนแต่
เข้าใจว่าจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยน
ใช่ครับแล้วก็มังกรแดงก็มาบอกอีกรอบสองว่าไม่ให้เปลี่ยนผมเลยจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นให้ครับ
ก็คือถูกต้องแหละ UZI ไปคุยกับมังกรแดงถูกไหมแล้วก็
ครับพี่
ได้เจอกับคนของพี่อยู่แต่เขาบอกว่าให้รอพี่ถูกปะแต่ว่า
ใช่ครับ
ใจร้อนไม่รอ
ใช่ครับพี่มันใจร้อนครับโทษทีครับอันนี้
แล้วก็วันนั้น มันจะครบเที่ยงคืนพอดีครับพี่เขาบอกให้กำหนดเปลี่ยนไปในวันนั้นครับแล้วก็มังกรแดงก็โทรมาอีกวันนี้ผมก็เลยจะเปลี่ยนให้ครับ
เข้าใจแล้วทำไมถ้าเกิดสมมติในมุมพี่มองว่าถ้ายังไม่ได้คุยกับฝั่งนี้ แล้วทำไมถึงไม่ลองเปลี่ยนสีอื่นไปก่อนหรือคิดว่าพี่คุยได้หรือว่ายังไง ถูกต้องบูเรารู้จักกันเราเคยอยู่ด้วยกันมันถูกต้องเนาะ แต่ว่า คือเพื่อนๆพี่ข้างหลังเขาไม่รู้จักเองทุกคนอะ อันนี้คือในมุมของพี่นะ
ครับ
ซึ่งตรงเนี้ยพี่มองว่าเองอะ มองข้ามพี่ในจุดเนี้ยมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อะ ก็ไม่ต้องอ้อมเขาหรอกตีไหมมันคงต้องตีแหละบู
ไม่เล่นครับพี่
ตอนนี้ไม่สะดวกแล้วครับพี่คนมาแค่นี้คือทั้งในประเทศจริงๆแล้วครับพี่
โอเคไม่เป็นไรงั้นพี่ให้พรุ่งนี้ไปเอาคนเข้าให้ครบ25แล้วเดี๋ยวเอา25มาชนกันพี่ไม่เอาเซเลบริตี้มา
ไม่เล่นได้ไหมครับพี่
ของผมไม่เล่นได้ไหมครับผมเปลี่ยนสีให้
มันไม่ชอบเลยว่ะพูดอะไรแบบนี้
มันไม่ได้จริงๆอ่ะคือเองก้าวเข้ามาในสีแดงแล้วอ่ะพี่ว่ามัน ต้องเล่นว่ะ
คือมึงยังไม่รับผิดชอบอะไรเลยเหรอ
ไม่ถ้างั้นพี่จะเล่นกี่ใบครับพี่ ถ้าจะเล่นครับ
ยุอยากได้กี่ใบยุ
นั่นคือพอเสนอมามึงก็บอกว่าไม่เล่นพี่ไม่เล่นไม่เล่นอะไรเงี้ยคือยังไงวะมึงจะไม่รับผิดชอบเลยเหรอ
คือผมไม่ได้จะไม่รับไม่ได้รับ
กูเข้าใจว่ามึงโดนไล่สีมา แล้วคือมึงมาใช้สีนี้จะมาใช้อ่ะแล้วมาขอมังกรแดง คือเขาก็บอกอยู่ว่าให้รอทำไมวะมึงรอไม่ได้เหรอ
นั่นแหละคือในมุมพี่อ่ะถ้าเกิดสมมติยังไม่ได้คุยกับพี่อ่ะเองก็ ไปจ่อซื้ออื่นก็ได้ในสัก3 วันก็ไม่เห็นเป็นไรถูกปะล่ะ
แล้วถ้าพี่จะเล่นพี่จะเล่นกี่ใบครับพี่
สีสูตรมัน30อยู่แล้วน้อง
ครับ
และถ้าเปลี่ยนให้มันไม่ตี ไม่ได้เหรอครับพี่
ไม่คือพวกมึงอ่ะเปลี่ยนก่อนค่อยคุยอย่างเงี้ยมันถูกป่ะ
ไอ้บูเองพาเพื่อนกลับเถอะก่อนที่จะโดนแทงพี่ไม่อยากแทงเองว่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปตกลงกับสภาเลยเถอะพรุ่งนี้ตีกัน
30ถ้า30มี ผมขอไปคุยกันแป๊บนึงได้ไหม
อืม
ต้องคุยกัน
ไปคุยกันก่อนก็ได้
ไม่แต่ถ้าเล่น30แล้วเสียงมันงอมแบบเนี้ยมันจะเล่นแบบไม่เต็ม energy มันอ่ะก็ตีอีกนะไม่ยอมนะ จะมาตีให้มันจบไปไม่ยอมนะแบบเนี้ย เล่นให้มันจบอ่ะ
ไม่สุดฝีมือใช่ไหมพี่เขียว
เฮ้ย
มันไม่สุดฝีมือ
เฮ้ยฟังก่อนแต่ไม้หมีแพนด้าไม่โคตรน่ารักเลยอ่ะสีเขียวเป็นไม้ไผ่
แค่300 บาทเองนะครับ
ครับว่าไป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 
300 บาทนะครับสตาร์
เอางี้คือพี่ยังไม่เห็นอ่ะมีใครจะ donate ให้พี่เห็นบ้างไหม
เดี๋ยวผมส่งรูปให้ดูส่งรูปให้ดู
เหลี่ยมเตอร์เหลี่ยมเตอร์
พี่มอน
โอ้ชื่อพี่มาก่อน
ใช้เหรียญ silver coin 30
ปกติเรียกไอ
มอนคือไส้ยังไม่เห็นอ่ะคือมันมี
300เอง300เอง 300เอง
ซาถือ
นะคือแบบปกตินี่คือแบบ
เอิร์ธ
อย่างงูนี่
ถ้าถามเดียวเอิร์ธอันนี้คือเอิร์ธไปไล่สีเขามาเหรอใช่ปะ
สัญญาสองสัญญา
อ๋อเป็นสัญญาอยู่แล้วใช่ปะ
ใช่ใช่ เพราะว่าเขาโดนกดมันกันแล้วทีนี้เขาอยู่ไม่ได้ผมก็เลยให้เขาใช้สีขาวกันก่อน
อ๋อมันครบ2 เดือนก็แสดงว่าคือตัวเขาก็รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าเขามีสัญญาตรงนี้2 เดือน แต่เขามาเปลี่ยนสุดท้ายถูกปะแล้วเขาก็เลือกมาใช้สีแดงเลย ประมาณนั้นใช่ไหม
ไม่ได้ถามเลยพี่แต่ว่าพอถึงเวลาเขาก็นั่น
ใครอยากเห็น
ก็ถือว่าเขาก็รู้อยู่แล้วคือเอ้ยบอกเลยใช่ป่ะว่าให้ใช้2 เดือนอะบอกไปแล้วใช่ไหม
เอ็ดไม่เกี่ยวได้ไหมครับพี่
ไม่อยากรู้เฉยๆว่าได้คุยไปเลยใช่ไหมว่าให้เขาใช้2 เดือนอะ
ไม่ตี้ตอบ
แต่เมื่อกี้ UZI ก็พูดไม่ถูกนะว่าเราไล่สีอะ
แต่เราก็ไม่ได้เล่าสีแรก
อ้าวสวย
ไม่เพราะว่าสัญญาให้
สัญญาถูกปะ
พี่ใช่ ก็คือผมตั้งใจให้เขาแบบมาฟาร์มฟื้นฟูทรัพยากรไง
โอเคเข้าใจแล้ว อ่ะโอเคบูพี่ขอเพิ่มเติมหน่อยหนึ่งคือตรงนี้เองก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าเขาไว้ใช้แค่2 เดือน
ครับพี่
ได้คุยวันเวลาไหมว่าใช้ได้วันนี้ถึงวันนี้ก็รู้ถูกปะ
รู้ครับพี่
แล้วอะไรคือมันกระชั้นชิดทั้งนั้นเองก็รู้ล่วงหน้ารู้แก่ใจแล้วว่า2 เดือนเองจะต้องเปลี่ยนสี
มันเป็นปัญหาของผมเองครับพี่อันเนี้ย นี่ผมไม่ได้เช็คก่อนนะพี่ เล่น30 ใบใช่ไหมครับ พรุ่งนี้เหรอพี่
พี่ขอเป็นอย่างนี้ได้ไหมอันเนี้ย คือกูพูดตรงๆกูไม่ได้โกรธอะไรมึงหาหรอกแต่กูแค่รู้สึกว่ามัน เรายืนอยู่คนละจุดอะตรงเนี้ยมันพี่ก็ต้องแคร์คนของพี่ก่อน แต่สิ่งที่พี่อยากจะขอจากเองอะพี่อยากจะขอแค่ว่า มาเล่นกันให้ครบ ไม่ต้องหนีนอนพี่จะไม่หลุดโรงพยาบาลด้วย หลุดได้ไฟใหม่หลุดได้ไฟใหม่เรื่อยๆเลยเอาไหม แต่ขอให้มึงมากันให้เกิน23 24 คนอะทำได้ไหม
ทำได้พี่เล่นเต็มสล็อตทำได้ครับไม่หนีนอน
โอเค
30 บาทมันก็ไม่นอนครับ
ไม่แต่ถ้ามึงหนีนอนเล่นต่อเล่นต่อนะ
พี่เมิก
ไม่ผมไม่หนีนอน
ถ้ารับปากแล้วต้องเป็นไปตามนี้นะบู
ได้พี่ผมไม่หนีนอนพี่
ถ้าเกิดสมมติเล่นกันไม่เต็มที่ไม่อะไรอย่างเงี้ยคือฝั่งพี่อะพี่แค่อยากฝึกกันเท่านั้นแหละ ไม่อยากไปหาเรื่องหรอกแต่ว่าเรื่องตรงนี้มัน
เราจะไม่เล่นปืนด้วยได้ไหมพี่
ไม่ได้ครับ ไม่ได้จริงๆ30หรือ50ดี ถ้าไม่หลุบอะ
30ครับไม่ต่อครับ
มีสิทธิ์เลือกด้วยเหรอวะไม่ต่ออะไรวะ
ไม่ต่อคืออะไรวะ
แล้วผมไม่ต่อยังไง
มึงใช้คำพูดไม่ดีเลยอ่ะมึงใช้คำพูดไม่ดีเลยจริง
ๆอะไรของมึงวะเนี่ยไอ้เหี้ย
บูมึงก็ตอบไปทีเดี๋ยวพรุ่งนี้เล่น30กันครับ
30ครับพี่พรุ่งนี้เล่น30ครับ
โอเคนั่นแหละ ไม่หนีนะบูเล่นกันจนจบไปนะโอเคปะ โอเค
หนีเอาต่อนะ
ไม่30มากสุดเดี๋ยวเริ่มสีสูตร
ไม่เหมือนบอกว่าพวกกูห้ามต่อนะ
โอเคตามนี้น้อง เจอกัน
จริงพี่โบ
ไอ้บูเดี๋ยวคุยกับเทียต่อนะน้องพี่มันจะคุยด้วยกันนะ
แรงเขียวยูซี่แรงเขียวเลยครับ
นั่น
โอ้ยสวย
สวยจริงอะนะ
เหมือนพวกบอกว่าเขาป่ามันไม่แห่กระถิ่น
โอเคแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราไปซ้อมมังกรแดงถูกไหม ซ้อมเสร็จปุ๊บเดี๋ยวกูคุยเขาเองว่ามาคุยกันในเมืองต่อ เอิร์ธขอยืมเลยดิเอิร์ธ มีกี่คันอะไฟฟ้าเทีย
ผม
เช่าหน่อย
คือตอนนี้หลายๆคนปล่อยให้ SMD ไปอะดิพี่ แต่อันเนี้ยผมไป ไอโฟนน่าจะหาได้2 คันแล้วก็มีที่ผม1ตอนนี้มี3
อ่ะผมเอารถเอิร์ธพวกมึงจัดการนะเอาเป็นว่า พรุ่งนี้ไม่เก็บ
เลยเอ็กดีเช่าเลยให้หมดอ่ะ
เออพรุ่งนี้ไม่เก็บพรุ่งนี้เงินแกงไม่เก็บไปหาเช่ามาเลยไฟฟ้าให้ได้ทุกคนนะ F ไปนะ F
เก็บไหมพี่วันนี้เก็บ
พี่หมึก
ครับ
ตั้งผมเหลือ0 บาทพี่ตอนนี้
ตังไม่พอ
ใช่ตังกูไม่เหลือสักบาทแล้ว
ไม่ก็เดี๋ยว
สักบาทแล้วพี่
ก็เดี๋ยวพวกมึงก็ฟาร์มมันไง เอาง่ายใครไม่มีอ่ะเดี๋ยวมายืมก่อนก็ได้งั้นอ่ะเดี๋ยวก็ฟาร์มค่อยฟาร์มมาคืนเอา
ยืมหน่อยนะ
พี่นะผมไปกินข้าวก่อนนะพี่มา
แล้วก็พรุ่งนี้ ผม มาได้3 ทุ่มนะเบ๊
ครับเดี๋ยวเล่นให้ก่อน
เราจะมีตารางซ้อมกันไหมครับพี่แบบว่าซ้อมเป็นวันเป็นวันผมจะได้เปิดบัตรฟาร์มไม่ถูกจะได้มีเวลาฟาร์มด้วย
พี่หนุ่มมาเทรถไว้เลย
โอเคได้จัดการให้
เทรถไว้เลย
บัตรฟาร์มอะไรบัตรฟาร์มอะไรยูโร บัตรฟาร์มรอบเมืองอ่ะนะ
ขึ้นมาพี่ไม่ต้องทำสัญญาผมทำสัญญาไว้ให้พี่
อะไรอะทำไมเป็นนีออนอะ
เอาแล้วพี่จะเอาอะไรอะ
เอาไอ้ไรเดนอะ มีไหม
นีออนดีกว่าไรเดนมันบิน
เออเอา
ไรเดนมันกา
อันนี้ก็ได้
ผมไม่เคยขับไรเดนแล้วเออเลยนะนีออนเนี่ยตัว
1109
อันนี้รู้มือจัดเอาไว้ก่อนนะแล้วก็เอามาให้พี่เนี่ย
สุดยอด ขออะไรบ้างคันเนี้ย
มันไม่ใช่ของผมพี่ มันของแก๊งเซกาเนี่ยผมรู้ไงพี่จะมีผมก็ไปเช่ามาไว้ให้
เย้1109
เปล่าหรอกไอโฟนทักมาตั้งแต่11 โมงอ่ะ
เห็นปะมันมีแต่คนรู้มือไป
ครับไม่ดังครับ
ได้คิว
ไม่เอามึงฟังนะ399
แล้วมันอยู่ถึงตอนไหนอ่ะ
39
ก็อยู่ตลอดเลย
มึงจะได้ skin มีด skin ปลาฉลาม
ฟินให้สุดต้องได้ฟินลองเลยอะไรครับเนี่ยคนดูพูดอะไรกันเนี่ย
M9 คิวฟีด แล้วก็ปลาฉลาม199มึงจะได้หมดทุกอย่างเลยคือมึงจะได้คิวฟีดได้ไม้ได้
ฮัลโหลบู
ใช่ครับพี่
บูอยู่ไหนอะ
อยู่แลนเทียครับ
อยู่แลนเทีย บูบอกเพื่อนคนหนึ่งได้ไหมว่าไปทำสัญญาเราไว้ก่อนของเราไว้ก่อน
ได้เดี๋ยวผมขอคุยกันแป๊บนึงได้ไหมพี่เดี๋ยวผมไปทำสัญญาอยู่
โอเคได้
โอเคพี่
คือในมุมกูอ่ะคนดูกูสงสารมันเว้ยเพราะว่าในยุค SMD ยุคแรกอ่ะอันนี้ผมพูดในมุมผมให้ฟังนะผมมาสงสารมันเพราะว่าในยุคที่ผมมาใหม่ๆเลยอ่ะไอ้บูมันอยู่ในแก๊งด้วยนะตอนนั้นนะมันอยู่ใน SMD ด้วยเหมือนกัน แต่ว่า มันอยู่ในคนละจุดแล้วจริงๆอ่ะ ผมก็ช่วยมันได้มากสุดเท่านี้แหละ ก็ถือว่าได้วอลของเราไปด้วย
One two three let's go โอเคสตาร์ทาวเรามาช่วยกันดึงดาวจังหวะโจโจไอโตโตข้ามมันอย่างพาววันนี้ไม่กลับบ้านผมรู้สึกจะมึนเมาตำรวจจับกูใส่กงไม่อย่างเอาหมอฉีดยาเข็มยังไม่ต้องเบาช่วยกระทืบผมที่ไม่อยากดาวตอนนี้ผมอยากนอนลงไปป่าจูบกับพื้นนอนหลับยาวๆนายกไม่เสกคงเสกของประเทศดีๆตามมันเลยไอ้น้องสภาพเหมือนตำรวจ